สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ สวัสดี เอฟ ซี ผู้ติดตาม สวัสดี โอ้มืดมืดเอากัน นี่ พอดีมื้อนี้เลิกงานครับ เลิกงามยามดีเพิ่นว่า ตามตามภาษาคำโบราณเพิ่นว่า ก็เลย นัดกับลูกค้าไว้เดี๋ยวเอาอะไรมาใส่ให้ครับ พอดีลื้อไปแล้วยีน้องทั่วไปลื้อไปแล้ว ลื้อ ไว้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วพอดีสั่งซื้ออะไรเขาเพิ่งมาครับอะไรเพิ่งมาถึงก็เลยก็จะต้องมาใส่ให้ลูกค้าครับ ไปตามไปเบิ้ง นี่ครับผม พอถอดออกมาแล้วครับถอดมาแล้วนี่นี่ตัวนี้ซื้อมาใหม่ครับตัวนี้ซื้อมาใหม่ นี่เลยมันจะเสียอยู่ในนี่ครับนี่ตัวนี้ โทมัสมิเตอร์ครับผม ตัวนี้เลย นี่เลยครับผม ตัวนี้แหละ เนี่ย ตัวนี้ครับ เป็นตัวโทมัสมิเตอร์ เมื่อกี้น้องทัวร์มาถอดไว้แล้วครับมาทีนี้ก็จะมาใส่เพื่อนได้หมดเลยเนี่ย นี่ครับซื้อมาใหม่ใหม่ๆจริงๆเลย ราคาร้อยกว่าบาทครับ เกือบสองร้อยแหละขาดสองร้อยอยู่กี่บาทนึงครับ นี่เลยตัวนี้เลย
วันนี้แก้วไม่ถูกอ่ะ ที่เราไม่ถูก
เมา เมามาจากที่อื่นหรอมั้ง
จะบอกว่ากินตั้งแต่กินทั้งวันอ่ะถึงว่า
เออ เมามาจากที่อื่นแล้ว น็อตยังอยู่ครบอยู่เถอะน็อตอ่ะ
ไม่ได้เอาออกไปไหนหรอก
<laughs> มันต้องอยู่ครบสิเนาะ
ใช่ ไม่ได้เปิดไม่ได้อะไรเลยแล้ว ตู้เย็นใช้ไม่ได้จะเปิดไงวะ
จักแล้วด้วยนึกว่าได้แอบ
เอา
ชาร์จอยู่นี่เด้
เอามาชาร์จในก็ได้
เอาไป
มาชาร์จไว้เนี่ย มาไหมเขาเนี่ย ตรงนี้ ชาร์จไอ้เขาลง
หน่อยเถอะวะ ฟันเข้ากันบ่ได้อีก นี่ฟันหน่อยเว้ย นี่แล้วปัญหาหน้างาน
อืม
สิเป็นจั่งซี้ล่ะ แต่ละรุ่นนะ คือปัญหาหน้างานเราเลย อันเก่าอันเก่าอยู่ไสเหรอ
อ้าวไม่รู้แล้วช่างเอาไปอ่ะ
แม่นบ่
อืม ไม่มีอะไรอยู่เลย เออตัดต่อก็ได้เนาะ อันเก่าอ่ะใช่ใช่
อืม
ช่างเอาไปอ่ะ หน้าห้องเรามันไม่ตัดเลย ไม่รู้เรานั่นข้างห้องข้างห้องมันก็ไม่นั่นไม่ติดยา ความคิดยังไงไม่รู้
ต้องใจเย็นๆเด้อครับผู้ใดจะเป็นช่างช่างมือใหม่นี่ก็ต้องใจเย็นๆครับ ทีละตามซอกตามมุมมันเข้ายากบางทีมันก็เฮ็ดยาก ก็ต้องพยายามเอาจั่งซี้ล่ะครับผมบางทีก็ต้องดัดแปลงหน้างานเอาคืออย่างตัวนี้ตัวเก่ามันเป็นขาน้อยครับ
นะ ร่วมได้ไงวะชาร์จ
เป็นขาน้อย ตัวใหม่ซื้อมาเป็นขาใหญ่เข้ากันบ่ได้ครับผม
โอ้ยคนเบิดไฟเนาะคือจั่งซั้นล่ะ
ก็ต้องดัดแปลงเอาครับนี่แหละครับเบิ่งไปครับผม
<laughs> เว้าเรื่องเว้าเรื่องเบิดไฟนี่เอ้ยมันนะ
อืม สามเปอร์เซ็นต์ โทรศัพท์นี่ปล่อยหมดไม่ได้นะ
น่ะ
เพราะงานเขาโทรมาไม่รู้เรื่อง
แม่น ก็คือจั่งซี้แหละเห็นบ่ของเราก็จั่งซี้แหละ เรานี่หยุดบ่ได้เลยของเรา
ให้ช่วยจับไหม
บ่บ่เดี๋ยว
ไหนยังไง
มีหลอด
หรือยังไง
หลอดไฟมันอยู่นี่
ไฟไม่ต้องก็ได้
อ่ะ
<laughs> มีหลอดไหม
บ่มีแล้ว
อ๋อ เห็นถอดหลอดที่มันจะเอาหลอดแล้วเลย ไม่ไม่ต้องก็ได้แล้วไฟไม่จำเป็นเลย
เออ เดี๋ยว
ดูดูร่องดูร่อง
ลองมันจะบ่ตรงกับซั่นติ
อืม
ได้สูงต่ำเตี้ยไม่มีปัญหาในแนวนอน
อืม
เนาะเห็นบ่ แล้วไม่ลงหรอก เพราะอย่างวะ เพราะว่ามันคนละรุ่นกัน มันคนละรุ่นกันมันเลยไม่ลง โอ้ เจ้าของก็ว่าโอ้ห่อนจังไร
เอ๊ะแบตหมดอีกแล้วหรือไงมันดังแบบ มันไม่เข้าเลย โอ้ดู ที่จะไปเข้าลำบากยังไง เหมือนนี่นะ
เอาแล้ว
เออไปนี่เมื่อกี้ เครื่องนี้ที่ยกไปแล้วแต่ทีนี้ดับไปอีก
ดังแล้ว
อ่า ต้องดับแล้วนี่นะ
โอ้ยมันก่อนอย่าไปจับมันนั่งมันเย็นเออเอาลงเอา
ก็มันไม่ มันโทรไม่ได้
เมื่อตับคนไหนโทรไปหา
เอาก็เบอร์อยู่ไหนอะ
เอาไปซื้อกับเบอร์
เอาก็มันไม่ติด ก็ไม่คิดจะบอกมันไม่ติด ก็ไม่เอาเบอร์มาพูดมั่วหรอถ้ามันติดเขาก็เอาเครื่องนี้โทรแล้วมันไม่ติด
เอ็นอีมัน
ก็บอกมันไม่ติดเธอก็ติดจะโทรแล้วดิ
โอ้
จะไปเอาเบอร์ได้ไงมันเครื่องมันไม่ติด
ไอ้นี่น้อยกว่ากันอีกโอ้ย
ฮะ
ใหญ่กว่าน้อยหนึ่ง
อันเก่าใหญ่นี่ไง
อันน้อยอันใกล้เนี่ยใหญ่กว่าน้อยหนึ่ง
เนี่ย
เอาอีกแล้ว
เราเอาครีมหนีบบิดเอาก็ได้มั้ง
เอาอีกแล้วแก้ปัญหาอีกแล้ว
นะหรือไง
แก้ปัญหาตลอดเลย
เอ๊ะทำไมไม่ติด แล้วไอ้ตัวนี้ตัวอะไรเนี่ย
อะไร ตัวปิดนี่มันเนี่ย ตัวนี้มันหลวมเนี่ย มือใหม่กับว่าซันหรอกนะ
อืม
ตัวนี้ที่หลวม มันมีหลวมอยู่ตัวหนึ่งวันนั้นนะ ตัวนี้ละมั้ง
หนึ่ง ไหน
มีไฟบ้าน
ใครเผลอ
ไม่รู้แล้วไม่เคย
ไม่รู้แล้ว
ว่าเป็นผ่าจีวรพระคุณแล้ว
อย่าไปพูดหลาย
อย่าเด้อผู้รีสมบัติหลายเด้
อย่าอย่า
ผ้าห่มแต่ว่าใส่บ่ได้จักอัน
อย่า ไปเว้าเรื่องเก่าความหลังแหมเออ มันจะมีผู้
บ่ ไอ้ที่ว่าบ่มีหยังเด็ดแต่ว่าสมัยเก่าก็ไอ้ของเขายังว่าเป็นสาวพ่อแม่ยังว่าเก็บทิ้งเด้ของเก่าๆเนี่ยอันนี้เก็บไว้ไอ้สมไอ้เมิด
เออ เออ
เอาไว้ถ้าเป็นอันสมบัติ
โอ้ถุงพลาสติกอะไม่ต้องไปซื้อแล้วนั่นน่ะอยู่หน้าห้องเต็มเนี่ย
เออ
<laughs> ใครเอาไปใส่ของเนี่ยเต็มหมดอ่ะไอ้ถุงน้ำแข็งถุงอะไรเนี่ย
บ่ค่อยเป็นคนประหยัดตัวผ้าห่มเสื่อหมอนเหลือไว้หมด
เอาดีแล้ว นี่กันนะ
ไม่ใช่เป็นคนล้างผลาญใช่ไหม
เออ
เก็บเอาไว้มั่งก่อน พอจะได้ลืมตาอ้าปากหน่อยนะ เก็บของเก่าไว้ เป็นไงเรียบร้อย
เรียบร้อยตัวปะทีนี้
โอเคมีอยู่สอง
แต่บ่เรียบร้อยก็ร้อยเรียบละ มีอยู่สองอย่างโอ้นี่มันหักจังซี่นี่
ใช่
ถึงว่า
เออสภาพของเขาเลยแหละเป็นอย่างนั้นแหละ
สิบ่
อย่างนั้นแหละ
อาดเอาโอเคครับพี่น้องเสร็จแล้วกว่าจะเสร็จเหรียญซะเมื่อยนึงเลย
ลอง
ไม่แน่ใจไง เสร็จแล้วครับพี่น้องครับเย็นช่ำเลยครับผมเอาคลิปนี้ไปแค่นี้ครับคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่ครับสวัสดีครับผม